พลโทธีรพงศ์ ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 5 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยคณะได้รับฟังปัญหาและข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน พร้อมตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะและเครื่องมือช่าง พร้อมเน้นย้ำถึงการบำรุงรักษาเพื่อความคุ้มค่าและยืดอายุการใช้งาน เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจได้อย่างเต็มศักยภาพ พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ติดตามแผนงานและโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ประกอบด้วย โครงการขุดลอกแหล่งน้ำ 5 แห่ง และโครงการซ่อมแซมและปรับปรุงเส้นทางคมนาคม 5 เส้นทาง รวมระยะทาง 77 กิโลเมตร เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา